พี่น้องยายบลสิพา มาบุปานเดี๋ยวเบิ่งในอู้ยไปแต่กินกับตำหุ่งดีบ่นี่ บ่พี่น้อง ยอดผักบุ้งอ่อนๆไปกินกับตำหุ่งไปผัดน้ำมันหอยเนาะ ยายบลสิพายางไปเบิ่งอัน ผักกันกะแยงไหมพี่น้อง ผักกะแยงนี่บนยางพานหมู่บ้านนี่เห็นดอกเหล่ๆมันหลายอยู่นี่ สิเอา เที่ยวไปไว้แต่กินกับซุปหน่อไม้สันเด้พี่น้อง สิไปไว้แต่ใส่อุหน่อไม้สันเด้ เบิดได้แล้วกินอ่ะเพราะว่ายายบนเห็นแล้วหน่อไม้กะเขาอุไว้ใน ในกระปุกในตู้เย็นก็มีอยู่ อืมเมื่อใดอยากก็สิจกออกมาอุใส่น้ำยานางแข็งๆ ใส่ผักกีตูใส่ ผักกระแยงใส่ยอด ผักขาแม่พี่น้อง ใส่เหรอฮะยายบนพ่ออยู่ใส่หมู่บ้านนี่ไหม มันดอกเล่ๆอยู่นี่ไหม เขาเงาะล่มหมู่บ้านบ่ล่มปานนี้เด้มันก็ล่ม เริ่มล่มไปซุมื้อแล้วพี่น้องเพราะว่าเขามันแก้ขอบแล้ว เขามันแก้ขอบมันก็เริ่มล่มโอ้ยมัน เขามันล่มใส่ล่มทับผักกระแยงยายบนเห็นหมู่บ้านนี่แล้วเนี่ยพี่น้อง คือบ่เห็นสันดอก มันอยู่ในเติบอยู่เด้ มันหลายกว่าอยู่แม่หมู่บ้านนี่แม่ อืม ยางหาเอา โอ้ยางมาเลี้ยงมันเศร้าบานมันบ่บานพี่น้อง มันต้นแก่แล้ว นี่นี่นี่ต้นผักกระแยง ต้นผักกระแยง แล้วเหลียวหาแต่ดอกมันดอกมันเหี่ยว ดอกมันเหี่ยวดอกมันบ่บานเขาก็เลยบ่เหลียวเห็นพี่น้อง ใช่ละ เนี่ยเนี่ย เนี่ยพี่น้อง อ๋อหอมตัวละ น้องซานเปียวอ่อน โอ้ยห้อยคนเด็ดอยู่ ห้อยกระเจ้ามาเก็บเอาอยู่ตัวละ ดอกมัน มันเริ่มแก่แล้วไงทุกคน เก็บเอาผักกระแยงไหม แต่ว่ามันแก่แล้วมันดอกมัน มันแก่ดอกมันเหี่ยวแล้ว ใบมันก็เหี่ยวแล้วไปตากกินล้ำกินกินมันเอา ดอกมันเหี่ยวเขาเลียวบ่เห็น ดอกมันเศร้าบานเหรอเขาเลียวบ่เห็นพี่น้องโอ้ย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 มันตกกันแท้ บ่มีแห้งว่าอย่างนี้บนบ่มีแห้งพี่น้อง ขาลอยขาอ่อน ขาเป็นรอยลอยอ่อนอ่อน ย่างไปกะสิลมสิแงะไป ตะกี้น้ำไหน้าเนี่ยบ่อืดเด้พี่น้อง ยามมาเกี่ยวเข่าไปยังสิเหยียบ ดอกแหล่อ้ามตาม เขาเหยียบยังสิหอมห่วยห่วย โอ้ยบนก็ถือกวางก็ได้จะแม่น เป็นตามุเจ้าวินหัวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ที่บนถือกวางนี่บนบ่ได้เบิ่งกวางเด้ เบิ่งแนวเจ้าของที่เอาพุ่นดิ กล้องกระสายไปทั่วที่ละบัดนี้ คนเบิ่งกับวินหัวไปที่บัดนี้ นี่ละดอกกระแยง หอมดอกผักกระแยง ไป เขาเจ้าแห้งตากแห้งๆแล้วก็ ส่งไปให้กันเมืองนอกเมืองหน้าพุ่นตัวพี่น้องผักกระแยง อีสานบ้านเฮากินหยังมันก็ ก็คือ กินของบ้านเจ้าของเด้ ใครอั่น ฟังฟังสปปลาวพุ่น ส่งมาให้กันพวกมาเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะ พวกมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยนะ เมืองไทยเฮาแพงเด้ของ เขาหอดเขากรุงเทพของอีสานเขากรุงเทพนี่แพงเด้พี่น้อง เจ้าก็ตากแดด ส่งไปให้ลูกให้เต้า ผู้อยู่มาอยู่เมืองไทยผู้มาหาเงินอยู่เมืองไทยวะ พี่น้องฟังสปปลาวเฮาขามมาอยู่นะ เก็บเอากันพี่น้อง ไปตากแดดไว้ โอ้ยจะไม่เห็นน้ำหมดหรอก อีนางสารมันมาเฮ้ยกูบ่กินหรอกกูขิว ลางคนก็ขิวตัวพี่น้อง ลางคนก็มักลางคนก็ว่าขิว อยู่บนไปเห็นหมู่เจ้าดอกเด้อไปเห็นหงส์อยู่บนท้ายไปซื่อๆ เบิ่งได้ก็เบิ่งเบิ่งบ่ได้ก็บ่เบิ่ง นี่คนตั้งกล้องกันกันพี่น้อง นี่คนเจ็บบ่ถนัด นี่คนสิเจ็บสู้เบิ้งพี่น้อง เจ็บมันสองตีนสองมือเนี่ยมันจังสิ จังสิได้ อันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดยากบ่คล่องแคล่ววันนี้แม่ตาพัด ตาพัดไปหาหมอมานี่พี่น้องอีบนละบ่คล่องแคล่วแล้วบนละ เฮ็ดหยังก็บ่ได้แขน ลอยขาลอยเบิดกินยาแล้วก็ได้ ยังซานมันบ่กินมันเลยบ่สนใจว่ามัน แม่นผักกะแยงอยู่ตีพะนะ ว่าแม่นจังไดผักกะแยงคักๆนี่หอมห่วยห่วย ไม่ก็บ่อึด ผักขี้เหล็กก็บ่อึด พอดองแล้วก็มากิน คน กับ <coughs> กับน้ำพริก <coughs> ตากแห้งๆ ขูใส่อัน ตากแห้งๆแล้วขูใส่ หมกหน่อไม้ขูใส่แกงมานี่พี่น้องโอ้ยบนที่ตั้งกล้องจังไดล่ะพี่น้องเอ้ย หลายหลาย หลายหลายมันอยู่ในห้องแก่กันแท้ เขายังปลูกเอาตัวพี่น้องเอ้ยเขาปลูกใส่ ปลูกใส่ทอ ปลูกใส่ทอปลูกใส่อ่างปลูกใส่กระถาง อันนี้มันจะมักน้ำเนาะผักอันนี้อยู่กับ น้ำซึมซึมซ้ำซ้ำนี่มันแห้งเป็นแต่งาม น้องซานมามันแมนบ่ได้นี่ฉันก็แมนแล้วเนาะ นี่ผักอันนี้ สารบืดแนวกิน ผักหินผัก ผักหวาน เขาเชื่อให้นั่งรถผ่านจะเห็นอีสานอุดมสมบูรณ์เพียงพอยังเขตคนแล้ววะ สมัยได้กี่เกี่ยวเข่าหรือน้ำ เกี่ยวเข่าหรือน้ำเหยียบไปดอกแหลมตามไป หอมห่วยห่วยไปตัว นี่หลายอยู่ด้วยพี่น้อง หลายอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวสักโอ้ย โอ้ยโอ้ยเป็นหัวสัก โอ้ยแดดส่องอันนี้ นี่เด้มีอีกเนี่ยอยู่ตัวนี้ก็ได้ อืม เอาก้อนนี้ก็พอละ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย อยู่บนก็เอ็นหัวเอ็นกล้องไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วล่ะ ก้อนนี้ก็พอละ เก็บละ ไปเมื่อบาน คน เอาสายอัน เอาลวด เขาลวดมาใส่อันนั่นไว้ล้อมงัว ใส่ เขาสาดไฟไหมพี่น้อง เขาสาดไฟ สาดไฟล้อมงัวไว้งัวมากิน หญ้า หญ้าปลูกยายซัน โอ้ โอ้ยแตนมานี่ แม่ง หอนเงี้ยแต่เงี้ยแต่นี่ป่ะ เห็นทุ่งน้ำบ่ฝุ่นระเบิงรถ ระเบิงรถเขาเจ้าเกี้ยวเข่าวันนี้พี่น้องเสียงรถเกี้ยวเข่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ้าบงกระดายางพันอันนี้ไปทั่วทิพย์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หอน อ้าแดดจะได้มาหอนให้พี่น้อง มึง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  มึงดอกผักกระแยง เฮ้ย หอนแห้งหอนแห้งพี่น้อง ไปไปซ้ำนี่ละพี่น้อง ได้แล้ว ได้ผักกระแยงแล้วค่ะ